มพูนะคะ
เป็นคู่กันนะคะ
คู่ต่อไปน้องมนต์น้องพีมค่ะ
ตอนนี้ก็ กำลังยางพรมแดงเนาะครับเนาะเขาพนักงานเนาะครับผม
มาในทีมวนิดาค่ะ
น้องเกดน้องหนิงนะคะ
ทีมงาน แสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ
มาเลยค่ะ
น้องเอิญน้องไม้แล้วก็
กำลังเดินทางเข้าพนักงานเนาะครับผม
น้องบิวตี้น้อง
น้องมาค่ะ
อุ้มนะคะ
น้องอุ้มกับน้องบิวตี้ก็ควงแขนกันตามๆกันมานะคะ
คู่ต่อไปค่ะ มาเลยนะคะ น้องหนุ่ย
น้องหนุ่ยนะคะแล้วก็แล้วก็บอสซัมนะคะ
บอสซัมนะคะ มาค่ะ คู่ต่อไปนุชซี่ตัวเล็ก เธอมาในชุดอะไรน่ะ มาโพ่นี่บอกคือว่าใส่สุดสร้างมา
มาพวกนี้หรืออย่างนั้น
ต่อไปเลยนะคะ น้องหนิง มาคู่กับใครโอ้ยพิธีกรตาบ่ดี
เออ มองไม่เห็นเลย
น้องเอเมลี่นะคะ
พี่เอเล่ชัยแน่แล้วก็เมลี่เทยฮาค่ะ
มาเลยค่ะ แม่ต้อยแม่เตี้ยนะคะ
แม่ต้อยแม่เตี้ยนะคะตามๆกันมาลายดอกเลยนะคะ
เวทีครับผม
น้องแนทคุณป้าแอน
โอ้ยป้าแอนน้องแน็กหัวโปกมั่นมากค่ะ
อาจารย์ตอดแล้วก็แคดดี้มาในชุดดอกไม้อุ๊ยชุดอาจารย์ตอด
ชุดอาจารย์ตอนที่จังเป็น อันโป่งๆจังไดมันบอกข้างล่างหรือจังได แน่บ่ทันขาด
มาเลยค่ะ คนต่อไปค่ะ
บ้านแสงทองฟินแลนด์เนาะครับพี่น้อง
ครูเดียนะคะ เดินมาเลยเด้อพี่น้องค่ะเพราะว่ามีลุยบ่เห็นหุงปันได
ล้นเวทีเลยครับพี่น้อง โอ้ ยหลายอย่างครับ
ช่างน้อยลุงคิดนะคะ
ถ้ามีไฟ follow อยากสอนอาจารย์ตอสมากเลยข้างล่าง
พี่หนุ่มบิวอาจารย์บิวอาจารย์ อาจารย์นะอาจารย์เต้ยนะคะอาจารย์แมวทีม อาจารย์นี้อาจารย์ตั้มน้องเต้ยอาจารย์หนิงทีมคอนวอยนะคะ
น้องเต้ยรังสีมัน
ไผเนี่ยเลิกพี่น้องยางมาเรื่อยๆเด้อ
ทีมคอนวอย
เดี๋ยว
มาเลยค่ะ
น้อง
ไอเดนไส้
น้อง
แคม
เนาะ
แคมนะคะ
ชุดขาวๆตามมาข้างหลังนั้นคือคุณครูหนึ่งคุณครูสอนเต้นนะคะ
คุณคือหนึ่ง มาในชุดสีชมพูผมก็สีชมพูนะคะ มาเลยค่ะ
ตามด้วยเด็กๆมีเด็กๆมาด้วย
มีเด็กๆน้องมากกี้น้องพลอยนะคะ
น้องพลอย
บ่าวนอนนา
อยู่เทิงครับอยู่เทิง
แม่นมคิงไปไหนนี่
หมดหรือยังคะ
แม่นมคิงยังไม่ถึงหรอ
บรรยากาศการเดินพรมแดงเนาะครับเข้ามาใน
น่าจะเหลือแม่นมคิงคนหนึ่ง
แม่นมคิง
งานครับ เออ
หมดหรือยังคะถ้าใครหมดแล้วคือสละ
หมดแล้วเหลือ
ต่อไปก็จะเป็นการจับรางวัลนะครับเนาะ
ในการรับซองนะคะถ้ามาไม่ทันนะคะ
นี่ครับ
ทุกคนล้วนจัดเต็มมากๆ
ใครมาแล้วเดินพรมแดง
ให้พี่น้อง
เลยนะคะวันนี้
ขึ้นบนเวทีเลย
เอฟซีนำเนาะครับเนาะ
ทีม
นะคะ
แล้วก็
ใครมาไม่ทันถือว่าสละ
สีชมพูนะคะ
ทีมงานบ้านแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะ
สิทธิ์นะคะ
ร่วมมือนะคะที่เฮ็ดให้บ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะด้วยความ
ครับ ครับ
ตอนนี้บอสแพรวแล้วก็
ร่วมมือร่วมใจของทีมงานทุกคนไม่ใช่แค่พ่อกับแม่นะคะ
บอสบิ๊กนะครับกำลังเว้ากันกับพี่น้องนะครับ
ถ้าเฮาสองคนเฮ็ดกับสามารถที่จะ ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะเพราะว่าขึ้นอยู่กับการร่วมมือร่วมใจของทีมงานทุกๆคนต้องย้ำว่าทุกคนร่วมมือร่วมใจร่วมกันถึงมีวันนี้ได้และที่สำคัญต้องขอบคุณ
ในกลุ่มปิดนะครับ โอ้ยออนซอนบ้านเพิ่นพี่น้องครับ เต็มเลยครับคน
เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่สนับสนุนบ้านแสงทองฟินแลนด์ให้มีนาริตาไหลรอบถึงรอบสามสิบเจ็ดในมือนี้ทำให้มีแสงทองฟินแลนด์ที่มี
ครับ
เอฟ ซี ที่อบอุ่นน่ารักแบบนี้เสียงปรบมือดังๆให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อยค่ะ และเสียงปรบมือให้กับแม่ครัวพ่อครัวของเราด้วยค่ะ
ครับ แล้ววันนี้ก็
แนวอยากแนวกิน
สวัสดีทีมถึงไลฟ์ด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมเออนุชาเด้าฟ้าปี้นเต็มวงเต็มรูปแบบในวันนี้
ใช่ ถูกต้อง
ด้วยครับ
ค่ะเป็นอย่างคือบ่ได้ต้องขอบคุณวันนี้นะคะต้องขอบคุณทีมไลฟ์สดนะคะแล้วก็ คิดฮอดคิดถึงทีมบาวผู้ไทยยูเดอร์นะคะ
เพิ่นติดภารกิจด่วนครับผม
มีใช่มีบางคนที่ติดภารกิจนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะแต่บอกเลยว่าเถิงงานดีทุกคนเลยสาวๆบอกว่าโอ้โหเถิงงานดีมาก
อ่า
<laughs> นะคะมีแต่หนุ่มๆทั้งนั้นเลยถูกใจแล้วก็แดนเซอร์วันนี้มีสามทีม
ครับ
แดนเซอร์มีสามทีมจากบ้านเออนุชานะคะสร้างความสุขสนุกสนานเต็มวงกับเด้าฟ้าปิ้นโชว์ในวันนี้นะคะเริ่มแรกเขาสิจับฉลากกันเลยบ่ว่าหลายใหญ่ห้าง
ครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปอ่ะชูซ่องแดงสูงๆเนี่ยเร็ว
นะคะ อาชูซองแดงทุกคนหน่อยค่ะ
พี่นางพี่นาง
ครับ
พี่นางถ่ายรูป
ถ่ายรูปหน่อยค่ะถ่ายรูปเก็บภาพสวยๆด้วยนะค
บอสแจกซองแดงนะครับ กับทีมงาน
นี่ลุยว่าคือประเดี๋ยว
ะ
ซองแดงหัวหน้าวัดทุกคนนะครับ
โมเถาแล้วเขาบ่ให้ดอก อ่ะชูซองแดงยิ้มสวยๆเนี่ยเร็ว
ครับ อบอุ่นขนาดครับผมพี่น้องครับบ้านเพิ่นเนาะ เต็มเวทีอาญะเลยครับผม
โอเคค่ะขอเสียงบ้านแสงทองฟินแลนด์หน่อยเร็ว แยกย้ายตามสะดวกหาหมองนั่งได้พี่น้องเด้อ
ขอไม้หน่อยนะคะไม้อยู่กับใคร
มองบ่พ่อกับปูซาดกัน <laughs>
ต่อไปก็
ขอไม้หน่อยนะคะไม้อยู่กับใคร
การจับสลากเนาะครับเนาะเป็นการจับสลากครับผม
บ้าน บ้านชัยเลิศวิเชียรชัยเลิศใหม่พัชรีพี่เด่นชัยวงศ์สามารถนะคะตุกติกหน่อยลบหัวกุด หมู่บ้านนี่อันมวยทะเลขาพอถึง วันนี้ศิลปินร่วมของเราพี่เด่นชัยวงศ์สามารถใหม่พัชรีวิเชียรชัยเลิศนะคะ
บรรยากาศนะครับพี่น้องหลังเวทีครับเตรียมความพร้อมนะครับขึ้นโชว์นะครับ บ้านเด้าฟ้าปี้นเฮาเนาะครับเนาะนี่ครับกำลัง นั่งคุยกันครับผมกับ ดนตรีนะครับ น้องนุ่นนะครับน้องทองเบสนะครับ พี่เกินพี่เอนะครับพี่แจมนภานะครับ น้องแลนะครับอยู่ครบเซตครับผม ทางนี้ก็เป็นน้องนางหางเครื่องเฮาเนาะครับนี่ นี่ครับบรรยากาศ ข้างหลังเวทีเนาะครับพี่น้องกำลังเตรียมตัวกันครับ จะขึ้นเวทีเนาะครับเนาะ ทีมงานบ้านเด้าฟ้าปี้นเฮาครับผม
คุณไม่เลือกเราคุณคุณจะอยู่เศร้าๆ และร้องไห้หรือว่าอาจจะเป็น กับในวงหรือว่าอาจจะเป็นทางครอบครัวหรือว่าลูกอะไรอย่างเงี้ย สามีไม่เคยรู้ นะฮะแต่ความในใจสามีคือนะครับตอนที่คุณหนึ่งไม่มีอะไรเลย นะฮะ คุณหนึ่งป่วยอยู่โรงพยาบาลหนึ่งเดือนคุณหนึ่งโทรมาหาแม่
ตอนนี้เขาทำการแสดงแล้วเนาะครับพี่น้องตอนนี้ ทีมงานเปี้ยวพ้าวเฮามาเดาแข่งกันครับผม
ข่อยว่ากูเนี่ย คนตัดชุดให้ข่อยพี่ตัวเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมียน้อยได้นั่นเมียน้อยได้นั่น
มึงอันนี้ซ่อม
เมียหน่อยไปเลย
เมียน้อยเจ้า เจ้าเป็นเมียใหญ่มันเป็นเมียน้อย
บอแมน
โอเคเลยข่อยยอมรับข่อยสิเป็นเมียน้อยแล้วเป็นเมียน้อยแล้วตัดชุดเดี๋ยวใส่ป้าปีนั่นแหละ
ข่อยว่าบอแมนแล้วล่ะแพ้วเพ้า
ได้
บอแมน นี่เมียใหญ่จิดาพ่อแต่เมียน้อย
ข่อยโตน้อยก็แล้วสิ
อีหลี เอาเต้นเบิดเพลงนั่นล่ะเพลงนี้ผู้ใดเต้นดีจะให้ที่หนึ่ง
เดินทางเดือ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  เดินทางเดือ เดินทางเดือเดินทางเดือ
มันคนละเพลงมันคนละเพลง
เสีย
ที่เหลือ ผู้ใหญ่บ้าน อย่ากันซีนกันนะครับนางงามครับ
กำลังเลือกครับไปคนเต้นยอดเยี่ยมครับผม
โอ้ยใส่ทานจะก่อนขึ้นดินบ่เศร้า
อุ้ยเออ
เรื่องเขาถือเป็นมา
กูก็เขียนยากแท้
เอาอย่างนี้เรามีบัตรกับแม่อาม ให้ทุกคนลงคะแนนซะ
ฮะ เนาะ
เพราะว่า เข้าจีไรเป็นเอกฉันท์มา
มันเลือกว่าได้แม่ที่จริงก็อยากให้ทุกคนนั่นล่ะ
โอเคแม่อามแจกนะคะแจกกระดาษปากกาแล้วก็เลือกเลยเขียนชื่อเลยค่ะ
เขียนชื่อเลยค่ะแม่หนูขอจับสลากเอาดีกว่า หนูขอจับสลากเอาเขียนเขียนชื่อทุกคนซะเพื่อมันมันจะไหนล่ะ
มันลำบากใจเนาะ
คือใจเราให้ทุกคนเลยนะคะเพราะมันจะสิบ่ได้เสียเปรียบได้เปรียบเสียเปรียบกันนะคะเพราะว่าแต่ละคนก็เขียนเร็วๆเลยเถอะ
บรรยากาศให้รางวัลนะครับทีมงานไฟเต้นยอดเยี่ยมไฟเดายอดเยี่ยม
เอาสิเออ เพราะมันข่อยเฝ้าอยากเต้นนะฮะตีได้จังได
อันนี้พี่เขาบอกว่า
เนาะครับเนาะ บอสบิ๊กบอสเพลนะครับจัดให้
นางงามมากับดวง
เรียนนอน้องนี่นออารังกว่าแต่ น้องนี่น้องนอนก็แต่อ่อน
ตอนนี้เป็นช่วงของทีมงาน
อ่ะขอเสียงขอเสียงคนโสด
บ้านแสงทองฟินแลนด์เนาะครับเนาะพี่น้องครับแล้วก็แขกรับเชิญครับ ได้ลองนะครับเนาะ มีไมค์พัชรีครับวิเชียนไส้เลือดครับ
เอาเดี๋ยวขอถามได้ไหมไม่กอดกันอยู่ทั้งเดียวก่อน
ไอดินชัยนะครับ
แล้วก็พี่
แล้วก็นะครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ
มาไก่น้อง พอดอกไอ้สิแต่ง ค่ะแค่เพลงมันตะแคงเดแต่หักอ่อนกันนักอายมือไปแม่เพียงวันวอนเสียงสลอนโอ้โหว่าโอเคนะอายเอ้ยอายอย่าไหลอย่าให้ขัดดน พอสิ้นฝนและข้าวก็หนาวเลือนน้องกันมาอาย
อันนี้เป็นบรรยากาศเบื้องหลังเนาะครับพี่น้องครับเก็บ
สุขใจเสียงรอ ทุกคืนนอนนี่นอนนอนกอดแต่มอนน้องนี่นอนนอนกอดแต่มอนน้องนี่นอนนอนกอด
บรรยากาศมาฝากพี่น้องครับผมครับ บรรยากาศการทำงานเนาะครับพี่น้องเบื้องหลังนักดนตรีครับผม
เดี๋ยวย้ายใส่เอวเด้อ
นาริตารอบนาริตาไลรอบสามสิบแปด
เปิดไลฟ์
แจก แจกบ้านน็อกดาวน์หนึ่งหลังค่ะ
โอ้ยรอบหน้าจะ
รอบสามสิบแปดแจกบ้านของเราหนึ่งหลัง
แจกบ้านนอกดาวครับ
ค่ะ
ตั้งส่งถึงบ้าน
เรื่องหลัง
รอบสามสิบแปดแจกบ้านน็อกดาวน์หนึ่งหลังนะคะใครจะซื้อตั๋วขออนุญาตว่าพรุ่งนี้ช่วงบ่ายนะคะเพราะว่าให้แอดมินพักผ่อนด้วยขออนุญาตด้วยนะคะอ่ะเสียงตาน้อยพ่อเสียงตาน้อย
ไม่ใช่เถียงนาจ้ะ เถียงตาน้อยครับผม
รอบสามสิบแปดนะครับ พี่น้อง แจกบ้านนอกดาวหนึ่งหลังครับ ฝากพี่น้องกดซื้อบัตรนะครับเนาะ ซื้อบัตรนาฬินาริตาไลท์นะครับทุกรอบที่นี่นะครับซื้อเพจเพิ่นก็ฝากพี่น้องขับไปกดซื้อนะครับ ซื้อบัตรนะครับ
มีสร้างนิสัยบดีนะน้อ
เป็นกำลังใจซอยกันเนาะครับพี่น้องครับ
โอ้ยน้องบ่เกรงใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยส่งยิ้มไปก็เสียแม่ ระวังไว้แน่ผู้บ่าวจะหูสิรู้ว่าที คอยกับนางรินที่กีพี่สาวห้ามใจบ่ให้ถือไปกับถือแต่ว่าเพิ่นบ่แม่นของข่อยอีหลีแล้วเด้อ สุดท้ายแฟนของเธอมาเจอได้สื่อ คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อน บรรยากาศดีเลยออกมาทอนกาบาเมาสิเมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับ
แม่อามแม่อามขอสแต็ปเปิลหน่อย
แค่ออกมาทอนเกือบได้นอนกลาง หัวมาเจ็บเมาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเกือบข้าพอดีไข่ผู้เมาจับได้แทบบ่ไหวเด้อครับ ได้บาดสิเมากับรถเราเพียวเพียวว่าเกือบตุก เดียวข่อยก็เดียวเสียง จึงแม่นเป็นผู้มาแซ่บแน่น้องน้องเลยอยากเจ้าเศร้ามา
ตลอดไป ช่วงนี้เป็นช่วงที่พี่ในลุยเสื้อไผ่นะครับพี่เพียวเผานะครับเนาะ
อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์นะคะ ทีแรกว่า
เป็นเซอร์ไพรส์นะครับจากทีมงานพี่นิลุยนะครับทีมงาน
ใหม่พัชรีชวนเซอร์ไพรส์ คือทุกปี
แบตเตอรี่แล้วติ
แพรวพราวแสงทองครับ
เราจะมีดอกไม้
เซอร์ไพรส์พี่แพรวนะครับ
ให้บอสแต่ว่าวันนี้ต้องขอโทษทีมงานด้วย หาซื้อทั้งอำเภอไม่ได้เลย อยากได้ดอกกุหลาบให้ทุกคนไปมอบให้บอส
ใช่
แต่ว่าวันนี้หาไม่ได้ ก็เลยได้กระทันหันเป็นช่อดอกไม้
ให้ทุกคนนะ
บรรยากาศเนาะครับเนาะให้
แทนความขอบคุณ
ทีมงานนะครับแพรวพราวได้
วันนี้เราไม่มีดอกไม้ดอกกุหลาบสวยๆแต่เรามีความรักจาก
ไหว้บอสได้กอดบอสเนาะครับบอสแพรวบอสบิ๊กเนาะครับเนาะมานี่
ใช่
ที่มอบให้บอสทั้งสอง
นี่เลยวันนี้เชื่อว่าทีมงานทุกคนมีความรักจากใจให้บอสทุกคนแล้วก็บอสก็มีให้ทีมงานทุกคนด้วย
อบอุ่นขนาดครับพี่น้องครับผม ครับ
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศแห่งความรู้สึกนะคะก็ขอเวลาเอฟ
ความรู้สึกความ
ซี นิดนึง
ทีมงาน
อบอุ่น
ใช่
เด้าฟ้าปี้นเนาะกับประจำการทั้งเวทีครับ
แต่เมื่อกี้ถือว่าเซอร์ไพรส์สำเร็จนะ
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์สำเร็จดีใจมากเลย
พอดีมีการเซอร์ไพรส์นะครับบอสบิ๊กบอสแพรวนะครับมาหัน โดยพี่นิลุยนะครับ
นะคะ
นะ
ต่อจากบรรยากาศตรงนี้เราก็จะได้จวดจ้าดกันแบบยาวๆเลยนะคะทุกคน แม่คิงตอนนี้แม่คิงร้องไห้ไม่หยุดเลย ทุกคนนะคะวันนี้ก็ขอให้มีความสุขนะคะ ปกติเต้ยจะเป็นนักแสดงนะแต่ว่าตอนอยู่บนเวทีก็เลยไม่ได้แสดง
บรรยากาศเนาะครับเนาะพี่น้องครับ
นะคะหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งค่ะทุกคนค่ะเอฟ
บรรยากาศอบอุ่นเนาะครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับเนาะ
ซี ใช่เพราะว่า
บ้านแสงทองฟินแลนด์ครับผม
ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีนะคะทุกคนลุยงานมากับบอสทุกคนเลยใช่ พี่เด่นพี่เด่นกับพี่แชมป์นี่ครับ ทุกนาทีนะคะบางครั้งบอสอาจจะไม่ได้ไม่ได้พูดคุยกับใครแต่ว่าบอสคิดถึงทุกคนนะคะทุกคน อย่าคิดว่าตัวเองเป็นอ่า signature ของยโสธรแล้วจะพูดอะไรก็ได้นะ เอาเมลี่มา ไปเร็ว อ่ะลุงทิพย์ต่อเลยค่ะลุงทิพย์ลุงทิพย์ลุงทิพย์ หรือยัง อันนี้ก็เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์อีกคนหนึ่งนะคะอาจารย์นะอาจารย์นะผู้หาทีม หาทีมผู้ก ตั้งการ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ปอนก่อน เอาใหม่ยืนดีๆเดินดีๆเดินดีๆ
บรรยากาศนะครับอบอุ่นนะครับทั้งเวที
ใส่หัวหน้าบงการใส่
นะครับ
ใส่หัวหน้าบงการมาดู หัวหน้าบงการนี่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 
<laughs> เอไมพัชรีนะครับ
ใหม่พัชรีนะคะแล้วก็นี่รุย Channel
พี่นิลุยนะครับผม เฮ็ดเซอร์ไพรส์บอสวันนี้ครับ
คือพี่ใหม่พัชรีก็มีความรักนะคะมีความรักที่ความจริงใจต่อบอสทั้งสองแล้วก็นี่ลุยด้วย เป็นความรู้สึกนะคะตอนนี้เป็นความรู้สึกที่ คนรักกันเนาะเออ โอเคเดี๋ยวจะส่งต่อให้กับทีมงานพี่เอนุชา
ครับก็โอเคครับพี่น้องนี่ก็เป็นการ
เด้าฟ้าปีนเข้าจะจวดก่อนเลยค่ะตอนนี้
เซอร์ไพรส์บอสนะครับเป็นการอวยพร
เบิร์ดราคาเบิร์ดสคริปต์แล้วมือนี่ แสงทองฟินแลนด์เบิร์ดสคริปต์แล้ว จวดอย่างเดียวค่ะตอนนี้จวดอย่างเดียว
จวดครับผมมาเลย
เออหายแล้วกับหัวเศร้าหายบอดบิดตะกี้น่ะชั่วสีหาย
ตอนนี้ฝนตกนะครับเนาะพี่น้องครับ
สวยจังเฮ็ดสร้าง
ทีมงานเราก็สู้เอาครับ
อายกะสิเอา เรื่องอดีต
โอ้ตัว
อายบอกเคยเมายินดีฮับเอา
โอ้ตัวงามครับ
เดี๋ยว ฝนมันตก ฝนตก อาจารย์อาจารย์หนุ่มกระซิบว่าถ้าเกิดฝนตกเดี๋ยวมีโอกาสดนตรีจะช็อตได้
โอเคครับ
นะคะ
เดี๋ยวเขาเปิดเพลง
ฝนตกครับผม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเปิด
รอ
แบบ อี ดี เอ็ม ได้ไหมคะ
โอเค ได้ครับ
แบบสไตล์ในผับได้ไหมคะ
บอดพี่เอาว่า แบบพับเลยครับ
ได้ครับ
ให้อาจารย์นักดนตรีได้
บอด
หาอุปกรณ์เพื่อที่จะบังฝน
ครับผมแม่นแล้วครับ
ครับผม
เพื่อที่จะบังฝนแต่ว่าทีมไลฟ์ของเราได้อยู่ใช่ไหมคะ
ฝนตกเนาะครับเนาะพี่น้องครับ อาจจะจะ
โอเคถ้างั้นรอแบบอี
หาแนวมาบังฝนก่อนเนาะครับพี่น้องครับผมครับ
ดีเอ็ม เออ
เฮ้เฮ้เฮ้
แบบ ดี เจ ดี เจ ดี เจ
บางทองรักคอนะนี่ลุยนะ
ตอนนี้ทีมดนตรีสดนะครับบ่สามารถสิเล่นได้เนาะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าฝน
ถาปณีกำลังแดนถาปณี
ตกค่อนข้างสิแรงเนาะครับเนาะ ก็เป็นเปิดเพลงเนาะครับ
นี่ลุยหนูเป็นหลอยลูกหนูเป็นหลอยนะลูกหนูหลอยลูกหนูหลอยหนูหลอย
กินม่วนๆกันเนาะครับ กาสีเงาวไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ เนี่ยบรรยากาศครับผม ผมกับมานั่งเนี่ยครับก็พอตอดครับ <laughs> พ่อผมนะ ก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศเนาะครับเนาะ
ถาปณีกำลังแดน
การมากินเลี้ยงปีใหม่มาเล่นดนตรีเนาะครับ บ้านแสงทองฟินแลนด์เนาะครับนำมาฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ
เอื้อยภาพภาพภาพ
ก็ฝากพี่น้องกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ
ไม่ปัจจรีหาย
เป็นกำลังใจในเด้อครับพี่น้องครับ มีโอกาสไปเล่นดนตรีทั้งใดก็สิได้ถ่ายมาฝากพี่น้องเนาะครับเนาะ
ไม่ปัจจรีรายงานตัวด้วยมิเชลเดอร์
ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้เนาะครับเนาะ
ถาปนากรุงศรีอยุธยา
สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
แคมปัสมาแล้วเชิญขึ้นเวทีด้วยลูก